จะเห็นว่ามุสลิมทางภาคใต้ โดยพรรคประชาชาติก็ยังเดินหน้า เสนอกฎหมายอิสลาม เรื่อยๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าพวกเราจะต้องคอยจับตามองอยู่ตลอดเวลา ว่าจะมีกฎหมายที่มันจะมีสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับสังคมใดๆเข้าไปอีก นั่นหมายว่าชีวิตเราจะต้องคอยระแวดระวังเช่นนี้ตลอดไปเช่นนั้นหรือ แล้วมุสลิมส่วนมากก็ยังไม่มีความเข้าใจเรื่อง ระบบกฎหมายซ้อนกฎหมาย อาจจะได้รับการปลูกฝังมา จากโรงเรียนสอนศาสนา จึงทำให้มีแนวคิดมุมเดียวนะคะ ก็ยังยืนยันย้ำเป็นเรื่องของศาสนาอิสลามมาเสือกอะไรด้วย คือถ้าเกิดอิสลามเนี่ยอยู่ในประเทศตนเองไม่มีใครไปเสือกหรอกค่ะ แต่คุณน่ะเป็นเพื่อนร่วมชาติของพวกเรา คุณน่ะเหยียบอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ซึ่งมันมีคนตั้ง 5-6 ศาสนาอาศัยอยู่ การที่คุณเรียกร้องจะเอากฎหมาย เพื่อศาสนาของคุณอย่างเดียวนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ประเทศไทยไม่ใช่รัฐศาสนา ประเทศไทยไม่ใช่รัฐศาสนานะคะ แต่พวกคุณเขาพยายามอย่างเหลือเกิน ที่จะเสนอกฎหมายอิสลามใช้เฉพาะกลุ่มใช้เฉพาะอิสลาม แรกๆก็ขอในเฉพาะ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พอเริ่มยอมที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะขอทั้งประเทศ ไม่คิดว่ามันมากเกินไปเหรอคะ ไม่คิดว่ามันจะเอาเปรียบสังคมมากเกินไปหรือเปล่า หรือท่านต้องการที่จะแบ่งแยกการปกครอง นำกฎหมายขึ้นมาตั้งไว้ก่อน เมื่อได้จังหวะโอกาส แล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบชาริอะห์หรือรัฐอิสลาม ตามที่ท่านตั้งใจไว้ คือในวันนี้เนี่ยคนไทยก็ยังมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมชาติ คนเขาก็ยังไม่เชื่อว่าจะมีศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ที่จะใช้หลักคำสอนของตนเองเนี่ยมาเอาเปรียบสังคม แต่ก่อนดิฉันก็ไม่เคยเชื่อนะคะ คนทุกวันนี้ก็ยังคิดไม่ออก ยังมองภาพไม่ออกเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ลงลึกเข้าไปศึกษาเชิงลึกก็จะไม่เข้าใจ มองไม่ออกเลยล่ะค่ะ เพราะมันเนียนมาก เนียนกริบเลย มองธรรมดาเนี่ยเราจะกลายเป็น แนวร่วมทางอ้อม ที่ดีเลยล่ะ เหมือนดิฉันสมัยก่อนเนี่ย ใครมาว่าอิสลามเนี่ยดิฉัน แอ่นอกรับทันทีนะคะว่าไปยุ่งกับเขาทำไม เขาก็อยู่ของเขา เราก็อยู่ของเรา ไปจุ้นจ้านเรื่องของเขาทำไม แล้วก็ตอนนี้ฉันก็โดนคนว่าเหมือนกัน <laughs> บอกว่าไปจุ้นจ้านบอกดิฉันไม่ได้จุ้นจ้านอิสลาม แต่อิสลามเนี่ยมาจุ้นจ้านกับสังคมการเมืองการปกครองของไทย ถ้าอยู่ทำตัวเหมือนศาสนา ก็ไม่มีใครว่า ทำตัว เหมือนคนอื่นๆทำตัวเหมือนที่เคยทำมา ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย ก็ไม่มีใครว่า แต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเหิมเกริม เพราะมีอำนาจรัฐคอยหนุน เหิมเกริมนะคะไม่หยุดไม่หย่อน พี่ไทยเราก็ด้อยปัญญา ปัญญาน้อย คิดเองทำเองไม่ได้ต้องคอยเดินตามเขา แม้แต่กฎหมายหมิ่นศาสนาครั้งนี้เนี่ย ดิฉันก็เชื่อว่ามีสสพุทธอยู่10 กว่าคนที่ไปร่วม ลูกหลานจะบอกว่าไอ้ปู่ย่าจันไรนะคะ ไม่เข้าใจรากเหง้า เมื่อไม่เข้าใจรากเหง้า ก็ร่วมกันทำลาย ร่วมกันทำร้าย ขุดรากถอนโคนรากเหง้าตนเอง โดยรู้เท่าไม่ถึงการ คิดไม่รอบ เขาบอกว่า ปกป้องศาสนาพุทธด้วยไม่ต้องมาปกป้อง ศาสนาพุทธเนี่ยเนื้อแท้ของเขาคือเสรีภาพ ประชาธิปไตย ต้องมีการวิจารณ์ นะคะวิจารณ์เพื่อหาทางออก หาคำตอบร่วมกัน อย่ามาใช้กฎหมายปิดปากกับสังคมไทยสสพุทธคนไหนที่ร่วมกันเสนอกฎหมายปิดปากครั้งนี้ ดิฉันไม่อยากจะแช่งนะคะ แต่ท่านทำอะไรท่านย่อมรู้อยู่แก่ใจ หวังว่าคราวหน้าจะไม่ได้รับเลือกตั้งนะคะ เข้าไปก็ทำลายรากเหง้าแผ่นดิน เข้าไปก็ทำไงเข้าไปก็ทำลายรากเหง้าประเทศไทยชาติพันธุ์ไทย ปัญญาน้อยเนี่ยต้องอยู่บ้าน อย่าอาสาเข้าไปเป็นตัวแทนประชาชนนะคะ ดิฉันไม่รู้เป็นใครนะคะแต่ดิฉันเชื่อว่ามีสสพุทธ10 กว่าคนร่วมด้วย ไม่ต้องมาอ้างนะคะว่าปกป้องทุกศาสนาไม่จำเป็น ประเทศไทยไม่ใช่รัฐศาสนา เรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเดียวพอแล้ว พอแล้วนะคะ ขอเชิญพี่น้องไทยทุกศาสนานะคะ เข้าไปคัดค้านกฎหมายหมิ่นศาสนาที่พรรคประชาชาติกำลังเสนอผ่านสภาในเวลานี้ ลิงก์ที่ฉันได้แนบไว้แล้วอยู่ใน TikTok คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ช่วยกันค่ะ หากยังต้องการรักษาความเป็นชาติไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย กฎหมายต้องมีมาตรฐานเดียวกัน กฎหมายต้องมีหนึ่งเดียวนะคะ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ อย่าให้ใครคนใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คิดแม้แต่จะตั้งตัวแยกตัวเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเป็นชนไหนก็แล้วแต่ ช่วยกันค่ะ บ้านนี้เป็นของคนทุกคนของคนทุกศาสนา อีกประเด็นหนึ่งที่มาบอกว่า 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นน่ะมุสลิมตายมากกว่า นี่ไม่ใช่วิธีการมาโต้เถียง คนตายไม่ใช่เรื่องจะมาอวดอ้างว่าใครตายมากกว่า เจ้าหน้าที่ส่วนมากที่ตายไปเนี่ย ก็เป็นมุสลิม เพราะว่า4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิม เมื่อประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิม แล้วคนตาย แล้วคนพุทธจะมาตายมากกว่ามุสลิมได้ยังไง อย่าใช้ประเด็นที่ว่ามุสลิมตายมากกว่า ดิฉันไม่ได้ว่ามุสลิมนะคะ ดิฉันกำลังว่าคนที่ใช้กฎหมายอิสลามเนี่ย มาออกทับซ้อนกฎหมายรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่ใช่มุสลิมทุกคนที่เขาเข้าใจรู้เรื่องพวกนี้ เป็นพวกอีลิทไม่กี่คน แสบตัวแสบไม่กี่คนนะคะ คนที่สร้างปัญหาในเวลาเนี่ย ก็เป็นพวกตัวแสบไม่กี่คน เหมือนกับที่กลุ่มคนพวกนี้ว่าพวกที่ฉันว่า ก็มีตัวแสบไม่กี่คนออกมาต่อต้าน เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีตัวแสบออกมาต่อต้าน ไอ้ตัวแสบฝั่งโน้นที่มันทำลายชาติอ่ะ มันก็เดินหน้าอย่างสบาย เพราะฉะนั้นแทนที่จะปล่อยให้มันเดินหน้าทำลายชาติอย่างสบายเนี่ย ก็ต้องหาอะไรมาขวางไว้หน่อย ขวางจนกว่าคนอื่นๆจะตื่น ตามมาช่วยกันขัดขวางและขับไล่ไอ้ตัวแสบพวกนั้นออกไป พี่น้องเราที่ตายไปที่ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นน่ะ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ นับถือศาสนาอิสลาม ปกป้องอธิปไตยของชาติ คุณอย่ามาใช้คำว่ามุสลิมตายมากกว่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ดูแลอธิปไตยของชาติ พูดเท่านี้ก็คงเข้าใจนะคะ เขาไม่ได้แบ่งแยกศาสนา เขาถือว่าที่นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของเขา เขาถือว่าที่นี่คือแผ่นดินของเขา เขาไม่ใช่พวกตัวแสบไม่กี่คน ที่พยายามจะทำลายความสามัคคี ที่พยายามจะทำลายความเป็นเอกภาพของชาติ ไม่ต้องมาขู่นะคะ ผมเป็นอิสลามคุณกลัวยังปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยไปอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องมาโพสใต้เม้นดิฉัน <laughs> ไม่ต้องมาเม้นใต้โพสดิฉันเพี้ยนละขอบคุณ